สบายดีทุกคนมื้อนี้สีสิพาไปเบิ่งไอ้ ผักกระเทียมเนาะ สีปลูกไว้ได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆน้อยหนึ่งสองมื้อสามมื้อเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยไปชมกันเลยว่าสีปลูกผักอย่างแน่เนาะอยู่สวนนี้เนาะไปไปเบิ่งกัน อันนี้ไอ้ผักไอ้บัวแบงเนาะหอมแบง หอมแบงน้อยๆเนี่ย สิปลูกที่ๆไว้ ปลูกครึ่งหนึ่งกระเทียมครึ่งหนึ่งเนี่ย อันนี้คือกระเทียม กระเทียมไทยกระเทียมบ้านเฮานี่แหละ กระเทียมหัวน้อยๆนะ สีปลูกไว้สามแปลงเนาะกระเทียมนี่ สามแปลงไว้กินหัวมันเด้อเนี่ยมันกำลังใหญ่ อันนี้กระเทียมคือกันเนี่ย ปลูกมือเดียวกันเนาะ นี่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งไอ้ ผักกาด นี่ผักกาดน้อย อันนี้น่าจะได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ย จำไม่ได้คือกันเพราะว่า ได้อาทิตย์หนึ่งพอดีเนี่ย กาดน้อย อันนี้เป็นผักกาดไอ้ทศกัณฐ์เนาะ กวางตุ้งทศกัณฐ์ จากน้อยก็ได้มันลกเอาต้นน้อยๆน้อยๆมันออกอีกเนาะ เดี๋ยวมื้อใดสีโลกสีสิพามาเบิ่งอีก นี่เป็นผักกาดขาวเนาะ ผักกาดขาวอันกินหัวนะ กาดหอบกาดขาว อันนี้กะที่ที่ ต้องได้มานั่งใจอีกเนี่ย นั่งใจหลายเลยแหละ เพราะว่าใส่หลายโพดเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผักกระเทียมที่สีปลูกขายเนาะ นี่คือกระเทียมสีปลูกขายเนาะปลูกที่ที่เนาะ ถ้าเขาปลูกเอาหัวสิปลูกห่างๆเนาะ อันนี้สีจะปลูกขาย ปลูกที่ขนาด อัน นี้คือกระเทียมเนาะสีปลูกขายเนาะ สีสิปลูกที่ที่ เดี๋ยวสีสิพาไปเบิ่งผักคะน้านะเนาะ สีปลูกคะน้าหน่อยหนึ่ง นี่คือผักคะน้า อันนี้เป็นคะน้าดอกเนาะสีกันยังบ่ทันได้มาไอ้ลกให้มันต้นห่างๆแน่เนาะ เดี๋ยวสิมาลกให้มันต้นห่างๆออก แต่คะน้าใบบ่งามเด้อสุเจ้าเด้อ มันขึ้นอ้อมย่อมแอมเยี่ยมอยู่ เดี๋ยวสิฮื้อเนาะ มันขึ้นน้อยก็สิฮื้อแล้วก็สิบ่ง บ่งผักกาดขม ผักคะน้าก็ปลูก สองสามแปลง นี่ อันนี้ก็คะน้าดอกคือกัน มันใหญ่จักน้อยแล้วก็ขายแล้วนี่ บ่ท้าให้มันเป็นดอกดอก มันเป็นใบนี่ก็ขายแหละ เฮาเฮ็ดขายเนาะ เขาต้องการส่ำใดเฮาก็เอาส่ำนั้น นี่ งามงาม นี่คือกวางตุ้งทศกัณฐ์เนาะ งามงาม สำหรับคลิปนี้สีก็จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่เนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนให้ Maisy ครัวน้อยๆได้เด้อขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งและติดตามกันเนาะ สบายดี บ๊ายบาย คลิปหน้าพบกันใหม่